ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกกลุ่มวัย ซึ่งหากบุคคลไม่สามารถปรับตัวปรับใจได้อย่างสมดุลกับการเปลี่ยนแปลงนั้น จะนำมาสู่ปัญหาสุขภาพจิต เช่น การใช้สารเสพติด การก่อความรุนแรง ความเครียด ซึมเศร้า ฆ่าตัวตาย ในเขตสุขภาพที่สอง ประกอบด้วยจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน สามจุดห้า ล้านคน เพศหญิง ร้อยละ ห้าสิบจุดแปด เพศชาย ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนในเขตสุขภาพที่สองประสบปัญหาทางด้านสุขภาพจิต โดยพบว่ามีความเครียดสูง ร้อยละ สิบสองจุดศูนย์สี่ เสี่ยงซึมเศร้า ร้อยละ สิบสามจุดสี่ศูนย์ เสี่ยงฆ่าตัวตาย ร้อยละ แปดจุดหนึ่งสาม พยายามฆ่าตัวตาย อัตรา ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ต่อประชากรแสนคน ฆ่าตัวตายสำเร็จ อัตรา แปดจุดสาม ต่อประชากรแสนคน จากปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพจิตอย่างครอบคลุมนั้น ภายใต้การดูแลของศูนย์สุขภาพจิตที่สอง ได้มีการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตมาอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยพลังความร่วมมือของเครือข่าย ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน ภาครัฐ และเอกชนในการสนับสนุนและผลักดันให้เกิดกิจกรรมในการส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างครอบคลุมแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิต ดังนี้ กลุ่มปฐมวัย ศูนย์ถึงห้า ปี มีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยง ให้ความรู้แก่ผู้ปกครองในการเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตมีพัฒนาการสมวัย โดยความร่วมมือของบุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ครูศูนย์พัฒนาการเด็กเล็ก ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน รวมทั้งดำเนินงานโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในพื้นที่ทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เด็กในพื้นที่มีพัฒนาการสมวัย เด็กกลุ่มเสี่ยงได้รับการดูแลช่วยเหลือจนกลับมามีพัฒนาการดีขึ้น กลุ่มวัยเรียน วัยรุ่น มีการพัฒนาศักยภาพครู และนักเรียนแกนนำในการให้คำปรึกษาเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในโรงเรียน หลักสูตร Youth Counseling และ Safety Mode มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาด้วยโปรแกรม School Health Hero จำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียน ใน ห้า จังหวัด คิดเป็นร้อยละ หกสิบสาม มจุดสามศูนย์ โดยผ่านระบบการให้คำปรึกษาจาก Hero Consultant ซึ่งเป็นผู้ให้บริการในโรงพยาบาลทุกแห่ง นอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานโครงการการสร้างวินัยเชิงบวกด้วยโปรแกรมฉลาดรักฉลาดเลี้ยงฉลาดดูแล Seven Day Parenting ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ สาม ในพื้นที่โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ผลลัพธ์ผู้ปกครองมีทักษะในการเลี้ยงดูเด็กวัยเรียนเพิ่มขึ้น เด็กมีความฉลาดรอบด้านเพิ่มขึ้น กลุ่มวัยทำงาน วัยทำงานตอนต้น มีการพัฒนาความร่วมมือจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงานสุขภาพจิตในระดับอุดมศึกษา ได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมีการพัฒนาศักยภาพการให้คำปรึกษาเบื้องต้นสำหรับแกนนำนิสิตนักศึกษา จำนวน ห้าสิบ คน อาจารย์ที่ปรึกษา จำนวน สองร้อย คน และอบรมให้ความรู้การเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จำนวน สี่สิบเอ็ด คน จากการดำเนินงานดังกล่าวเครือข่ายมหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพจิตบุคลากร อาจารย์ นักศึกษา จนเกิดผลงานที่โดดเด่นเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่สองนำเสนอผลงานระดับประเทศ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ วัยทำงานในกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มแกนนำในชุมชนดำเนินการส่งเสริมความรอบรู้สุขภาพจิตป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายใน ห้า จังหวัด เก้า อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล จำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน กลุ่มสถานประกอบการและเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ดำเนินการส่งเสริมสุขภาพจิตด้วยโปรแกรมสร้างสุขวัยทำงานในองค์กร การประชาสัมพันธ์การประเมินสุขภาพจิตผ่าน Mental Health Check-in การตรวจประเมินความเครียดด้วยเครื่อง Biofeedback ผลลัพธ์ประชาชนเข้าถึงการประเมินสุขภาพจิตในระบบ Mental Health Check-in จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คน ได้รับการตรวจประเมินความเครียดด้วยเครื่อง Biofeedback จำนวน สี่พันสิบเอ็ด คน กลุ่มผู้สูงอายุ มีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตผู้สูงอายุด้วยกิจกรรมสร้างสุข ห้า มิติ ในชมรมและเครือข่ายงานผู้สูงอายุทุกหน่วยในชุมชน สอง บูรณาการคัดกรองสุขภาพจิตผู้สูงอายุร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ผู้สูงอายุเป็นผู้มีสุขภาพจิตดี และผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้รับการดูแลช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานสุขภาพจิตภายใต้กลไกระบบสุขภาพปฐมภูมิ ด้วยมาตรฐานการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผ่านเว็บแอปพลิเคชันสำหรับประเมินมาตรฐานด้วยตนเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ประเมินตนเองผ่านเกณฑ์ระดับหนึ่งจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แห่ง และได้รับประเมินผ่านการรับรองมาตรฐานจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สอง จำนวน เก้า แห่ง การดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตาย มีการพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันการฆ่าตัวตายในชุมชน โดยทีมเครือข่ายสามหมอในงานสุขภาพจิตทั้ง ห้า จังหวัด ครอบคลุม สี่สิบเจ็ด อำเภอ และพัฒนาชุมชนต้นแบบป้องกันการฆ่าตัวตาย จำนวน เก้า อำเภอ การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตจะสำเร็จได้ต้องอาศัยพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และอาศัยรูปแบบและมุมมองใหม่ๆ ในการพลิกความคิดกับงานสุขภาพจิตที่พัฒนา